ผมละ ผมไม่อะไรแล้วนะ จริงๆ แต่มาติดตรง airdrop นี่ดิ เหมือนแบบต้องให้คนอื่นมาชุบแทนเหมือนตัวเองไม่รู้อ่ะ เหมือนไม่รู้ว่าตัวเองต้องชุบอ่ะ
พูดง่ายๆอ่ะแบบ
มึงติดอะไรเปล่า
พูดง่ายๆนะแม่งกวนตีนอ่ะไอ้เหี้ย
มึงติดอะไรกับพี่กูเปล่า
เฮ้ยฮัลโหลเว้นมึงไปไหนมาดิดิ
แล้วเพื่อนมึงเสียงตึงทำไมอ่ะ เพื่อนมึงอ่ะ
คือแบบเหมือนตั้งใจกวนตีนอ่ะ
ยังไม่จบแล้วจะเขาไอเรื่องที่หนึ่งอ่ะจะเคลียร์ยังไง ถามว่าทำไมถึงไม่เอาศพมาไว้ที่เดิม ผมแค่ไม่รู้ว่ามันจบอ่ะ ก็นั่นแหละแล้วมันรีได้เปล่าสมฐานะมันรีได้เปล่า
ไม่แล้วมึงไม่รู้ได้ไงไอ้เหี้ยคนเล่นอยู่คนนึงอ่ะ
ผมคิดว่าหมดแล้วไงหมออุ้มมาที่เหลือหมออุ้มมา
ไม่มึงจะบอกว่าหมดได้ไง เขายังเล่นอยู่เลย
ใช่ก็ตอนที่เหลือคนท้ายก็ยืนรออยู่ไม่ใช่หรอไม่เห็นได้ไงอ่ะจะบอกว่าไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ไอ้ถ้ามันผิดกฎหรืออะไรก็ไปแจ้งสภาเลยครับทางนั้นอ่ะ
ไม่ได้ผิดกฎอะไรหรอกแต่ ลุงแวก็รู้ใช่ไหมผมแค่อยากเอาเรื่อง
เล่นแบบไม่มีมารยาทอ่ะ
น้องไม่ขอโทษไปแล้วครับผม
แล้วใน airdrop อ่ะ ทำไง
airdrop ก็บอกไปแล้วไม่ใช่หรอว่าบังบอลมาชุบไปเขาก็ไม่รู้ไง
บางวันมาชุบผมมาเคลียร์เรื่องปืนมัน
ไม่รู้ไงไม่รู้ไง
อันนี้ถ้ามาเล่นเฉยๆแล้วไม่พบมารยาทมาไม่ควรมาเล่นนะเนี่ย
ก็บอกอยู่ว่าอีก4 คนเนี่ย
กูไม่อยากพามัน
แล้วถ้าผมให้โฮปมาตอบว่าโฮปเป็นคนชุบอ่ะเอากับผม
กูขอโทษจริงๆ L2 ขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจ กูไม่ได้ตั้งใจกูชุบ
ได้ขอพูดอ่ะขอพูดบอกให้โฮปชุบให้หน่อย
ตอบพี่กูดิ
กูขอโทษ
มึงก็ตอบพี่กูดิ มึงเงียบทำเหี้ยอะไร
ไอ้แบรี่กูขอโทษแบรี่
มันเคลียร์แผลเองดีกว่าไหม
ไปสภาก็ได้ครับ
งั้นก็เคลียร์แผลมันจบๆดีกว่าไหม
ไปสภาก็ได้ครับ
ไปสภาก็ได้ครับ
ถ้าไปสภาลุงก็รู้ใช่เปล่าว่า ไง ถึงมันไม่ได้เล่นมันก็หาเรื่องได้เรื่อยๆอ่ะ
ก็ไปเลยก็ได้ครับสภา
ชนกูเปล่ามึงชนกับกูเปล่า L2 แค่บ้านมึงยังรักษาไม่ได้มึงชนกับกูเปล่า กูถามมึงเนี่ยเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่าแค่บ้านมึงยังรักษาไม่ได้เลย มึงยังแพ้ได้มันเฮสกอร์เลยอยู่เลยสัส
ถอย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 
สวยกูเดี๋ยวกูถือโทรศัพท์ให้เอาเลยกูถือโทรศัพท์ให้
เอาเปล่าไอ้สัตว์เอาเปล่ากูถามมึงเนี่ยเอาเปล่าไอ้เหี้ยไอ้ควายคนเหี้ยอะไรชื่อแบร์ไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ควายกับกูไหมมึงกับกูว่าไอ้สัตว์เพื่อนมึงสวนกูเหรอไอ้ทุเรศไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวไอ้ควายแค่บ้านรักษาไม่ได้ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย L2 ไอ้ควายไอ้เหี้ยเด็กเป็ดไอ้สัตว์ กูแล้วบ้าไอ้สัตว์มึงมือหน่อยไอ้เหี้ยนี่มึงมือหน่อยไอ้สัตว์ฮะมึงมือคุยอะไรไอ้สัตว์หายเด็กเป็ดมึงเหี้ยอะไรกับพี่กูไอ้สัตว์กูวัดได้ทุกตัวไอ้เหี้ยถูกกูกล้าสาบานเลยกูไม่แพ้มึงแน่นอนไอ้เหี้ยกูไม่แพ้มึงแน่นอนกูไม่แพ้มึงแน่นอนไอ้เหี้ยทูหลบเด้หลบกูเด้ไอ้สัตว์มอบเด้มอบเด้กบไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ตัวมืนมึงก้มเด้มึงก้มเด้เผื่อกูจะตกไปหายมืนเอาเปล่าไอ้สัตว์ เอาเปล่าเอาเปล่าไอ้สัตว์วัดเปล่ากูกล้าสาบานเลยกูวัดได้ทุกตัว L2 ใครจะว่ากับกูก็ได้เด็กเป็ดเอาเปล่าไอ้สัตว์เอาเปล่ากูไม่แพ้มึงแน่นอนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย L2 รักษาบ้านมันไม่ได้แพ้ไดมอนด์เฮดเละไอ้กระจอกไอ้ควาย ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยแก๊งยังเสี่ยวไอ้ควายวัดกับกูได้ทุกตัวกูกล้าสาบานแน่นอนครั้งนี้กูไม่แพ้มึงแน่นอนไอ้เหี้ย L2 เหี้ยแก๊งกากไอ้ควายไอ้เหี้ยเหมือนมึงติดอะมึงติดกับพี่กูบ้าไอ้สัตว์กูถามมึงติดกับพี่กูบ้าไอ้เหี้ยเด็กเป็ดเอาเปล่าสัตว์เอาเปล่า ไอ้เหี้ย ไม่ต้องทำเสียงตึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูดึงมึงลงมาแน่นอนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแก๊งกากไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย อะไร ตายดิ
อะไรเนี่ยเฮียเขาทำอะไรกันเนี่ย
ใช้คำสั่งกลับกระดาษดิ
หมอขอศพนะครับ
ไอ้เหี้ยกู
หมอขอศพ
เหยียบหัวมึงไอ้กระจอกไอ้เหี้ย L2 ไอ้ควายไอ้เหี้ยเด็กเป็ดไอ้สัตว์ไว้กับกูได้กูกล้าสาบานกูไม่แพ้มึงแน่นอนนะเปล่าไอ้สัตว์ด่ากูเปล่าไอ้สัตว์เอาเปล่า
อะไรนะ
ไอ้สัตว์เอาเปล่าไอ้เหี้ย
พอดี พี่เป็นพระ
โดนไดมอนด์เฮดมึงยังเละมึงโดนกูมึงไม่มีขี้เลยเหรอไอ้สัตว์
เอาเปล่าเอาเปล่าบอล
เสียความมั่นใจ
เปล่าไปกินข้าวเถอะ
พี่ ต้องการตีหมาที่วัดให้หน่อยนะ
เอาเปล่า ได้ไหมเนี่ยนะ
เอาเปล่าไอ้สัตว์
เท่านั้นแหละ
ละเล่นละเล่น
เฮ้ยเฮ้ยบอลบอล
เด็กเหี้ย
เมื่อกี้กล่าวถึง
มันไม่ค่อยเชื่อฟังอ่ะเดี๋ยวเลี้ยงให้เชื่องหน่อย
ให้ไปดูเขาตีกันเนี่ย เราอยู่ตรงเนี้ย
หมอขอศพหน่อย
หมอจะเอาศพควายเหรอครับหมอ อันนี้ควายนะครับ ตรงนี้ควายนะ
สุยนิ้วสลาดมากจะไปด่าเลยสุยนิ้วอ่ะ
อย่ามือให้มันมากที่หลังไอเวนเด็กเป็ด
เองเป็นพระไหมล่ะ
กูเล่นร้านกับพวกมึงกูชุบมึงตลอดไอ้เหี้ยกูกล้าสาบานเลยว่ากูชุบมึงตลอดไอ้เหี้ยกูให้เกียรติมึงมาตลอดไอ้ควาย กูให้เกียรติมึงมาตลอดไอ้เหี้ยไอ้ทุเรศไอ้เหี้ยเล่นก็ไม่ชุบไอ้ควายไป
งานโหดเลยว่ะครับเพื่อน
เออเห็นละ ไม่ไอบอลมีเรื่องถาม ตอนเนี้ยคูณ2กับออโต้มันขายกันได้แล้วเหรอ
อะไรนะ
คูณ2กับออโต้ขายในทวิตได้แล้วเหรอ
ไม่ได้
ได้ ให้มันจะขาย ห้ามมันไม่ได้หรอก ให้มันขายวะ
นี่ไง ถ้าสมมตินะว่า บอสเห็น L2 โดนตีเงี้ยบอสไม่ยอมบอสบอกว่า2-2ไหม สนใจไปช่วย KOD ไหม
แค่1-1 โอเคก็ยังจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วอะอย่าเลยดีกว่าว่ะ
ดูสล็อตใหม่ไหมดูสล็อตใหม่ไหมวันเนี้ย
สล็อตใหม่มีแต่หม่ำ
ลองหม่ำลองใหม่ไหม
มันก็ได้แค่ airdrop พอไปเล่น story มีรถมีลาเข้าน่าจะขับรถไปเรื่อยอะดูทรงแล้ว
ต้องลองสักรีละมั้งแบบเนี้ย
อย่าเลยดีกว่าซับเก็บไว้ตรงนั้นแหละ
อย่าบอลก็ช่วยเราไปเยอะนะเว้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ข้างกันเลย ผมมีเป้าหมายเป็นอะไรที่ใหญ่กว่านี้
รู้แล้วว่ามีเป้าหมายอยู่
โอเคดิ
รักกันไว้ดีกว่านะ
แม้ต่างคนต่างมีเป้าหมาย
ผมมีเป้าหมายเป้าหมายผมมันสูงด้วยสูงริ้วอ่ะ ให้ผมทำเป้าหมายดีกว่า ดูวัยรุ่นตีกันเนี่ยแต่วัยรุ่นอันนี้เหมือนมีสล็อตลับนะ L2 อ่ะเห็นหรือเปล่า
มีอยู่มีหลายสล็อตเลยแหละมีหลายสล็อตเลยแหละ
ไม่เอาทรงแหละไอ้สองตัวนั้นอ่ะไอ้สล็อตลับอ่ะตัวตึงด้วย
มีหลายสล็อตเพิ่งเข้าด้วยหลายสล็อตอ่ะเข้าแบบเข้าไปเพิ่มอีก
งานนี้งานเดือดนะถ้างั้นอ่ะ ไม่ง่ายนะ
ยาขอสอบหน่อยได้ไหมครับ
คิดว่าติดป่ะไอเนี้ยไอซับเรื่อง
ไม่น่าโดนเพราะว่า มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมันเกี่ยวกับ airdrop กับงานร้านทั้งนั้นอ่ะซึ่งมันซื้อเรื่องไม่ได้อยู่แล้วเรื่องนี้
ได้ไหมครับ
น่าเต็มที่ก็ปรับป่ะปรับ
ใช่ใช่เต็มที่ก็ปรับเรื่องไอ้อุ้มศพก่อน ไม่มีสวนไม่ได้กี่ดูอยู่มีเหรอไม่มี
ตำรวจคนเดียวมาขอศพ
มี
ครับ
ต้องรอดูที่สภาเลย
มีหมัดเดียวหมัดเดียวหมัดเดียว
เอาหมัดเดียวก็สวน
หมัดเดียวก็ถือว่าสวน มีสวนใช่ไหมล่ะหมัดเดียวว่าสวน
ลูกเทวดานี่
ไม่แต่พี่ก้องเขาปัดลั่นเลยไง
ไม่ต้องดูไงต้องดูเจตนาไง
ว่า
มันเป็นออกท่าไหน
ครับผม
ยางยืดอะถ้ายางยืดอะแล้วก็กด
ถ้ายางยืดน่าจะไม่โดน
ที่เห็นนะคือยางยืดแล้วเขากดคลิกขวาแล้วเขาก็ปล่อย
รอดูเดี๋ยว
ตายแล้ว
รอดูสุดท้ายอยู่ที่พี่กอฟอยู่ดี
กูโดนมรสุมแก๊งทุกแก๊งเลยมันจะไหวปะวะนะเริ่มสง